ปราชญ์ในทู ตอน อาจาด แกงโบราณที่หากินยาก อาจาดภูเก็ต เป็นอาหารท้องถิ่นที่มีเอกลักษณ์ของจังหวัดภูเก็ต และจะเห็นกันมากในช่วงประเพณีถือศีลกินผัก เนื่องจากเมนูนี้มักถูกจัดให้เป็นหนึ่งในเมนูที่อยู่ในลิสต์อาหารเจประจำศาลเจ้า ภายในเมืองกะทู้อยู่เสมอ ซึ่งอาจาดภูเก็ตมีลักษณะคล้ายยำใหญ่ แต่จะทำเป็นแกง ประกอบด้วยผักสามชนิด แตงกวา ถั่วฝักยาว ก้านผักบุ้ง และน้ำคลุกอาจาด โดยลักษณะของอาจาดที่อร่อย ผักต้องมีความกรอบ มีความข้นของกะทิ น้ำขลุกขลิก มีความหอมและความมันของถั่วคั่ว งาคั่ว สีของอาหาร เน้นสีสันเขียวเหลืองแดง และรสชาติออกเปรี้ยวเค็มหวาน อร่อยลงตัว ถึงแม้ว่าอาจาดภูเก็ตจะมีขั้นตอนการทำที่ง่ายมาก แต่กลับหากินได้ยากขึ้นทุกวัน เนื่องจากเป็นเมนูที่บูดง่าย หากมีการเก็บรักษาไม่ดี ปราชญ์ในทูครั้งนี้ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ นางหม่องเช้งแซ่ฉั่ว หรืออีเช้ง เป็นผู้คร่ำหวอดในการทำอาหารพื้นถิ่นภูเก็ตของเมืองกะทู้ ได้มาสอนวิธีการทำเมนูอาจาดนี้อย่างละเอียดให้ทุกคนได้ดูกัน
คืออาจารย์ชื่อนี้มันมาจากจีนนี่มั้งพี่ตั้งแต่ดู เป็นร้อยปีแล้วเลยรู้อันนี้อันนี้ก็เจ็ดสิบปวดเจ็ดสิบเรือแค่แปดสิบแล้วมาจากหลุนละกี่หลุนนั่นหลุนแม่เป็นร้อยเลยว่ะแม่เลยร้อยว่าปีแล้วได้ยังอยู่ป่ะนี้อืมแต่ก้อนยาแม่นั่นนะ โอ้มันมันหัดใหญ่ก็มีแต่ก็ก็ทำคล้ายๆคลึงกันโดยมากก็จะเหลือเป็นแกงเรื่องซึ่งบ้านเราเหลือแบบก็จีนเขานิยมร้านไหนจะมีอาจารย์ก็ชอบเขาขายดีเพราะช่วงนี้ก็กินผักเยอะเขากินผักเขาดีว่าไปกินนะพี่พาน้ำตาลพานั้นใช่ไหมคนจะชอบมาดีสุดคืออันนี้มันเป็นอาหารที่น่ากินนะนะอย่างกินน้ำแกงเราก็ผักเก็บนิ้วนิ้วในตัวเลยวะผักบุ้งผักได้เราเอามากินได้เลยวะถุดิบก็มีแตงผักบุ้งมีถั่วมีพริกแดงถึงงาก็ต้องคั่วให้หอมงาที่มันมาเร็วก็ต้องใช้คั่วงาที่เข้าใกล้มามันไม่ได้คั่วถึงถั่วเราก็ต้องมาคั่วให้หอม แล้วคั่วอะไรก็ต้องมาบด แต่งาไม่ต้องไปบดผักเราต้องเตรียมผักบุ้งข้าววายถั่วเฉียดเอาวายถั่วกับผักบุ้งนี่ต้องลวกตั้งน้ำให้เดือดดีใส่เกลือลงไปน้อยๆลวกถั่วลวกผักบุ้งเดี๋ยวตักขึ้นมา ตักขึ้นมาถึงใจไว้ให้เย็นไม่ต้องไปแช่น้ำเย็นถ้าเราแช่น้ำเย็นน้ำแกงจะผ่าเสียเวลาเราไปใส่ถ้ากินเลยมดได้มันจะกรอบแต่ถ้าเปรียบว่าเรากินไม่หมดมันเสียแต่ถั่วแตงเป็นล้างน้ำเย็นหลามาถึงได้น้ำแกงมันเสียส่วนแตงเนี่ยนะฟานเสร็จต้องใส่เกลือไว้ก่อนเราก็ไม่เจอถึงกับอ่ะ ใส่เกลือมะ ตื้อเค็มเราก็ประมาณเอา พอเฉไว้พักนึงมันนวลพอนวลเขาก็ต้องมาย้ำไหมย้ำย้ำจนนวลก็มาล้างน้ำล้างสักประมาณสามทีล้างเลยก็ย้ำย้ำเลยก็ล้างสามทีพอสามทีทีสามบิดแห้งเลยกดน้ำแห้งเลยพอกดน้ำแห้งปั๊บมาซากับน้ำผึ้งใส่น้ำส้มใส่ชูเฉเคกับประมาณมาเนี่ยนะน้ำตาลนี่กับประมาณอย่าลืมใส่ให้หมาก่อนคือใส่น้อยไว้ก่อนก็เรามาเล่ก่อนไอ้นี่มันเปรี้ยวจัดไปไหมไอ้นี่มันเค็มจัดไปมันเลยใช่ไหมนะแต่เค็มนั้นมันไม่เค็มหรอกเพราะเราย่ำเกลือนวลแล้วเราล้างเราต้องสามทีแล้วพอหลังจากนั้นเราไม่ต้องใส่เกลือเลยนะชิมส่วนมันได้ว่ามันมันกรอบมันเปรี้ยวกับหวาน ทีนี้ส่วนปลาส้มน้ำแกงก็ใส่มีกะทิมีเครื่องปรุงแบบว่าน้ำตาลเกลือนะแล้วก็ถั่วงาแล้วก็พริกหอมเทียมเอามาบดแล้วไปเคี่ยวกับน้ำมันให้หอมแล้วทีนี้ก็ใช้ส้มมะขามกับน้ำกะทิไอ้ที่บางทีเครื่องแกงนั้นมันยาสักนิดเราไปโคะไม่ได้โคะเปียมาได้กินมั้งต้องเอาเยื่อปั่นน้ำปั่นไม่ได้น้ำไม่เอาถึงเครื่องปรุงนั้นเราก็ต้องมาคั่วให้มันหอมกับมันก่อนนะผัดให้หอมกับมันพอเราตั้งน้ำนี่แล้วน้ำนี่เราปรุงละต้องปรุงเครื่องแล้วนะ ที่ผัดเครื่องไงมาใส่ พอใส่แล้วก็ปรุงรสเลยเอารสชาติเปรี้ยวรสชาติหวานอยู่ที่นี้มันจะมีอยู่สองรสหวานกับเปรี้ยวเค็มไม่เป็นไรเพราะเราช่วงนี้ก็ไม่ไกลใจเค็มแต่ว่าเน้นหวานมา เว้นน้ำนำล่ะเห็นไหมพอทำเลยมันไม่มีอะไรหรอกมันง่าย ง่ายเดียว ซึ่งแบบเด็กรุ่นนี้ก็ทำง่ายเลยกว่านะเขาเอาน้ำแกงทำอะไรวะ แต่เราวันนี้เอามาสาธิตที่จะทำข้องโบราณมาเลยเมื่อเราแกงสีผู้มันถ้าพูดเลยมันก็คล้ายๆกัน น้ำแกงถ้าเราในตู้เย็นขันเย็นอะไรเงี้ยไอ้นี่ก็เย็นไอ้นี่ก็เย็นไม่เคยทำไรได้ไอ้ทำมันพอได้กินแต่ถ้าเปรียบบอกทำตอนบ่ายมันก็เกินเวลาไปนานก็มันจะกลัวเสียมาเป็นกะทิถึงย่างย่างท่านเราทำเป็นแกงกะทิพอว่าเย็นถึงเวลาที่ไล่เจอมูงเราไปตั้งไฟเดือดได้อะแต่นี่มันตั้งไม่ได้ถึงตั้งให้ก็ต้องดุนนี่ไม่หละไหมถึงถ้าคนไม่มาเหลืองก็ซ้ำแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นไว้ได้นะกินได้ถ้าคนที่กินได้มันก็โอเคแต่ว่านั้นนะมันจะวายเกลี่ยมคืนเลยมันไม่ได้แล้วเว้ยข้องที่เก็บยาล่ะที่ทำยานั่นคือข้องเก็บยาที่เอามาตั้งไฟมันนี่ไม่ได้แล้วเนี่ยให้เครื่องไปตั้งไฟไม่ได้แล้วเนี่ยมันเปื่อยแล้วเลยมันไม่ร้อยนะมันนวลแล้วเลยเพื่อบอกก็เก็บยาบอกก็ทำค่ายมัดเลยพอมัดเขาก็ทำเครื่องใส่ได้แล้วเว้ยเขาก็ใส่เบาดีมาน้องเขาไว้สักหม้อแล้วนี่มัดเขาก็ทำไม่แล้วน้ำก็เขาก็ทำไว้ได้น้ำนี่ไม่เป็นปัญหาแต่ถ้าใส่พักลงไปเลยมันเก็บไม่ได้เพราะเราเอามาอุ่นไม่ให้เดือดไม่ได้พักเปื่อยมอดทำง่าย แต่เก็บยาบางทีเด็กรุ่นนี้นะก็พูดไม่ได้เด็กรุ่นนี้กินไม่เป็นละพักถึงไม่ใช่อาจารย์ถ้าเป็นพักกับเด็กไม่กินแต่เขาถือว่าโอกาสที่ว่ากินเจและดีที่สุดนะ มันอยู่ที่เราปรุงเลยคนกินนั่นน่าจะเข้าใจไหมคนทำไม่เป็นนะเด็กรุ่นไม่มันอะไรสนใจกินไม่ของแบบนี้เห็นไหม ถ้ามันรู้อายุ เรามันต้องไม่อยู่เพื่อมาเป็นรุ่นเป็นรุ่นมันก็กินเป็นนะ ให้เด็กแต่เด็กรุ่นนี้มันจะกินเป็นในพักมันกินไม่มาเอาแบบนี้
นอกจากนี้ในช่วงประเพณีถือศีลกินผัก อาจาดภูเก็ตยังเป็นเมนูที่นิยมรับประทานกัน เนื่องจากไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ สำหรับใครที่เบื่ออาหารเจเมนูเดิมๆแล้ว ก็อย่าลืมลองทำเมนูอาจาดภูเก็ตนี้กันดู รับรองว่าทำง่าย แถมยังอิ่มสบายท้องอีกด้วย